เมื่อฝนตกนะครับมันก็จะกลายเป็นแม่น้ำลำธารแล้วต้นไม้ที่อยู่รอบๆเนี่ยนะครับมันก็จะได้รับความชุ่มชื้นนะครับจนกลายเป็นป่าขนาดใหญ่แต่เมื่อฝนหยุดตกแม่น้ำตรงนี้ก็จะหายไปต้นไม้ที่เคยได้รับความชุ่มชื้นเนี่ยนะครับมันก็จะค่อยๆเหี่ยวแห้งเพราะว่ามันไม่มีน้ำไว้หล่อเลี้ยงชาวบ้านนะครับก็เลยคิดว่าเราจะทำอย่างไรเพื่อให้น้ำเนี่ยสามารถกักเก็บอยู่ตรงนี้ได้และก็กระจายความชุ่มชื้นนะครับคืนสู่ดินพวกเขาก็เลยใช้แนวคิดนะครับสร้างฝายชะลอน้ำกักเก็บน้ำไว้นะครับเพื่อให้น้ำเนี่ยแบ่งปันนะครับแล้วก็ให้ต้นไม้เจริญเติบโตกลายเป็นป่าขนาดใหญ่แล้วก็ให้พวกเขาพึ่งพิงและคำถามคือเรื่องเรื่องนี้สามารถสร้างประโยชน์อะไรให้กับคนที่อยากจะเป็นนายตัวเองแน่นอนครับว่าการเป็นนายตัวเองมันไม่เหมือนกับคนทำงานประจำอยู่แล้วคนทำงานประจำนะครับก็เหมือนจะมีฝนนะครับทุกๆสิ้นเดือนทุกๆสิ้นเดือนเนี่ยพวกเขาเนี่ยจะได้รับเงินเดือนนะครับเข้ากระเป๋าตัวเองอย่างแน่นอนทำให้พวกเขารู้ว่าภายในเดือนนี้เขาจะมีรายได้เท่าไหร่หน้าที่ของเขาเพียงอย่างเดียวนะครับก็คือควบคุมค่าใช้จ่ายของตัวเองให้ได้แค่นั้นพออย่าให้เงินไหลออกมากกว่าเงินที่ไหลเข้าแค่นี้นะครับชีวิตของพวกเขาเนี่ยก็ไม่ต้องเครียดเรื่องการเงินแล้วแต่การเป็นนายตัวเองนี่สิฝนนะครับมันมาไม่แน่ไม่นอนบางทีมันมาเยอะบางทีมันมาน้อยหรือบางทีเนี่ยนะครับบางกรณีเลวร้ายที่สุดก็อาจจะไม่มาเลยดังนั้นนะครับเราเองก็ต้องมีฝายชะลอน้ำสำหรับตัวของนายตัวเองเหมือนกันถ้านายตัวเองนะครับไม่มีฝายชะลอน้ำเนี่ยเวลาฝนตกมาแล้วมีเท่าไหร่แล้วก็ไหลออกหมดเนี่ยรับรองครับว่าวันใดวันหนึ่งหากฝนหยุดตกชีวิตหายนะอย่างแน่นอน วิธีการสร้างฝายชะลอน้ำเนี่ยนะครับสำหรับป่าก็คือการเอาก้อนหินการเอาไม้เนี่ยไปขัดน้ำเอาไว้ให้น้ำเนี่ยมันไหลช้าลงวิธีการสร้างฝายชะลอเงินนะครับสำหรับนายตัวเองเนี่ยก็คือเราจะต้องมีบัญชีธนาคารหนึ่งบัญชีครับเป็นบัญชีที่ไม่ต้องมีบัตร เอ ที เอ็ม ไม่ต้องมี เอาให้ถอนยากที่สุดเลยนะครับ Internet Banking มีดีไหมก็แนะนำว่าไม่ต้องมีหรอก เอาให้มันถอนยากๆเข้าไว้เงินมันจะได้ไหลออกยากๆนะครับทุกครั้งเนี่ยที่คุณมีรายได้สมมติว่าวันนี้คุณทำงานได้เงินพิเศษมา หนึ่งหมื่น บาทขอให้หักเงินนะครับอย่างน้อยเลยนะ สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าบัญชีของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะได้เงินมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดไม่ว่าจะก้อนเล็กก้อนใหญ่นะฮะ เอาหักเข้าบัญชีธนาคารอันนี้แล้วเก็บไว้อย่าใช้ เมื่อคุณมีเงินเก็บมากยิ่งขึ้นนะครับมากถึงขนาดที่ว่าต่อให้ไม่มีรายได้ไหลเข้ามาเลยหกเดือนหนึ่งปีสิบสองปีนะครับสิบสองปีอย่าไปสิบสองเดือนแล้วกันแล้วยังไม่เดือดร้อนเรื่องเงินเพราะว่าคุณสามารถเอาเงินเก็บตรงเนี้ยมาใช้ในการดำเนินชีวิตของตัวเองต่อไปได้ชีวิตคุณก็จะสุขสบายไม่ต้องมากังวลใจเรื่องเงินนายตัวเองส่วนใหญ่นะครับเขาไม่เครียดเรื่องเงินเพราะว่าเขารู้จักวิธีการสร้างฝายชะลอเงินซึ่งแต่ละคนนะครับก็ hardcore แตกต่างกันบางคนนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนหักเข้าบัญชีธนาคารแล้วก็ไม่ถอนออกมาใช้เลยบางคนเนี่ย hardcore หน่อยก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โคตร hardcore สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีบ้างที่ผมเคยเห็นนะครับบางคนเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดเนี่ยครับเขาเก็บเข้าบัญชีธนาคารเลย save เอาไว้จะได้ไม่ต้องเครียดเรื่องเงินลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าคนเป็นนายตัวเองอะครับมีรายได้เนี่ยไหลเข้ามาเยอะแยะมากมายมหาศาลแต่ว่า มีเท่าไหร่ใช้หมด มี หมื่นห้าพัน วันนี้หาได้ หมื่นห้าพัน จัดแม่งเลยอะไรดีของเล่น หมื่นห้าพัน บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาท หรือถ้าเกิดวันนี้มีเงินเข้ามา สามหมื่น บาทอ่ะซื้อของไปเลย สามหมื่น บาท ต่อให้หาเงินได้เยอะแค่ไหนเนี่ยครับแต่ถ้าเกิดไม่สร้างฝายชะลอเงินไม่มีเงินเก็บเลยจู่ๆรายได้ตรงนี้มันหายไปขึ้นมาเนี่ย ซวยเลยนะครับหายนะเลยนะครับ การสร้างฝายชะลอเงินนั้นดีอย่างไรถ้าการสร้างฝายชะลอน้ำนะครับคือการคืนความชุ่มชื้นให้กับป่าการสร้างฝายชะลอเงินเนี่ยนะครับมันก็มีเอฟเฟกต์มากกว่าแค่เงินเก็บคุณรู้ไหมครับว่าคนเราเนี่ยจะมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นจะมีความรู้สึกพาวมากยิ่งขึ้นเมื่อเขารู้ว่าเฮ้ยเขาเนี่ยจะไม่เดือดร้อนเรื่องเงินไปอีกนานเลยสมมุติในวันนี้นะครับคุณมีเงินในธนาคารอยู่ สองแสน บาทเป็นเงินเก็บและไอ้เงิน สองแสน เนี่ยถ้าเกิดสมมติคุณไม่มีรายได้อะไรเข้ามาเลยแม้แต่บาทเดียวคุณสามารถอยู่ได้เป็นปีอย่างเงี้ยคุณจะรู้สึกชีวิตชิลสบายเย็นมีความสุขมากเลยแล้วคุณก็จะเริ่มมีความเชื่อมั่นในตัวเองครับและความเชื่อมั่นเนี่ยนะครับมันจะส่งผลต่อการสร้างรายได้ของคุณด้วยการมีเงินออมเนี่ยนะครับมันจะช่วยทำให้คนคนนั้นเนี่ยเจ้าของเงินออมเนี่ยมีความสามารถในการหารายได้เยอะขึ้นด้วยอย่างเช่นว่ากว่าคุณจะได้ หนึ่งแสน บาทแรกในชีวิตนะครับคุณอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหมันยากเย็นมันยากเหลือเกินแต่พอคุณมีเงินออมครบ หนึ่งแสน บาทไอ้ฝายชะลอเงินของคุณเนี่ยมันจะเริ่มใหญ่ขึ้น มันจะแข็งแรงขึ้นแล้วคุณก็จะเกิดเป็นแรงดึงดูดขึ้นมาเองนะครับว่าเฮ้ย หนึ่งแสน บาทเนี่ยมันโอ้โหกว่าจะได้มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะเราโอเคเราจะต้องหาวิธีทำเงินยังไงก็ได้ให้ได้ หนึ่งแสน บาทต่อไปเร็วที่สุดเพื่อที่จะเอามาใส่ฝายชะลอเงินของเราและให้ฝายชะลอเงินของเรานั้นอุดมแข็งแรงสมบูรณ์ยิ่งคุณมีเงินเก็บเยอะเท่าไหร่ความสามารถในการหารายได้ของคุณจะเยอะขึ้นมากเท่านั้นครับเพราะว่าฝายชะลอเงินเนี่ยนะครับมันมีผลต่อจิตใต้สำนึกของคุณถ้าคุณมีเงินออมคุณจะรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยมีความปลอดภัยมั่นคงและเวลาคุณจะตัดสินใจทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะไม่รู้สึกกลัวคุณจะมีความกล้าหาญนะครับและคุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยผมออมเงินมาทั้งชีวิตถ้าเกิดผมเอาไปลงทุนอย่างที่พี่วิทย์ว่าเนี่ยแล้วผมเจ๊งขึ้นมาเงินออมมันไม่หายไปหมดหรอครับขอบอกเลยนะครับว่าการที่เราจะเป็นนายตัวเองหรือว่าการสร้างธุรกิจในยุคนี้มันไม่จำเป็นต้องใช้เงินเสมอไป ลองดู case study ใน Startyourway ก็ได้นะครับ Startyourway นะครับคือเว็บไซต์นายตัวเองอันดับหนึ่งในเมืองไทยที่ผมใช้เวลา สอง ปี สาม ปีมาเลยครับเดินทางไปสัมภาษณ์นายตัวเองมากมายหลากหลายสาขาอาชีพบางคนเนี่ยนะครับใช้เงินเริ่มต้นเนี่ยหลักพันบางคนหลักหมื่นอาจจะมีหลักแสนบ้างแต่ไม่เยอะนะครับซึ่งแต่ละท่านเนี่ยที่เขามาให้สัมภาษณ์ใน Startyourway เนี่ยเขาก็มาเล่าให้ฟังหมดเลยว่าเฮ้ยเขาเป็นนายตัวเองได้อย่างไรเขาสร้างเส้นทางนายตัวเองได้อย่างเขามีรายได้ประมาณไหนแล้วเขาลงทุนด้วยเงินเท่าไหร่อย่างเช่นสองเทปล่าสุดนะครับก็อย่างเช่นพี่คนนี้เลยนี่นายตัวเองคนนี้เจ๋งเที่ยวรอบโลกแล้วก็สร้างเส้นทางนายตัวเองจากการเที่ยวซะเลยผมเชื่อนะครับว่าการเที่ยวรอบโลกหรือว่าการออกผจญภัยโลกกว้างมันเป็นความฝันของคนหลายคนที่ฟังคลิปนี้เลยเราเกิดมาในชีวิตหนึ่งเนี่ยเราไม่จำเป็นหรอกครับที่เราจะต้องทำงานหนักอย่างเดียวแล้วก็เอาเงินไปใช้ในตอนแก่ทำไมเราไม่หาวิธีสร้างไลฟ์สไตล์ที่เราต้องการแล้วเราก็ได้เงินด้วยเลยและขอบอกเลยนะครับว่าพี่ศักดิ์ที่ผมสัมภาษณ์เนี่ยอายุ สี่สิบเก้า เพราะฉะนั้นอย่ามาอ้างผมอายุเยอะแล้วผมทำตามความฝันไม่ได้หรือว่าฉันอายุน้อยอยู่ฉันทำตามความฝันไม่ได้อย่ามาอ้างที่คุณขาดนะครับไม่ใช่เงินทุนหรือว่าไม่ใช่ความสามารถหรอกแต่ขาดการตัดสินใจที่แน่วแน่เด็ดเดี่ยวพี่ศักดิ์คนนี้นะครับใช้เวลาสิบปีเนี่ยเดินทางท่องเที่ยวรอบโลกและเขาก็เอาความรู้เอาข้อมูลที่ได้จากการท่องเที่ยวรอบโลกเนี่ยมาเขียนหนังสือขายพอเขียนหนังสือขายเสร็จปุ๊บมีผลงานเอาผลงานไปติดต่อสปอนเซอร์ผมอยากไปเที่ยวประเทศนี้ครับมีใครสนใจจะอุดหนุนผมไหมมีใครสนใจอยากจะสนับสนุนผมไหมเดี๋ยวผมโฆษณาให้เป็นการแลกเปลี่ยนก็ได้เห็นไหมครับและหนังสือที่เขาเขียนเนี่ยเล่มขายดีหลายเล่มมากจนสามารถทำให้เขาเนี่ยครับมีชีวิตเนี่ยอยู่รอดโดยที่ไม่กินเงินเดือนได้เป็นหลาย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 ปีเลยหรือคนนี้นะครับคุณเอิญจากศูนย์ถึงหนึ่งแสนไลค์คุณทำได้เขาเนี่ยนะครับใช้ Facebook Fanpage ในการประชาสัมพันธ์ธุรกิจคุณก็สามารถไปฟังได้เลยครับว่าทำอย่างไรถึงจะสามารถสร้างแฟนเพจได้โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องมีความรู้ในเบื้องต้นมากนักแม่อายคนนี้สุดยอดมากครับยูทูบเบอร์ที่สามารถสร้างรายได้เดือนละ ห้าหมื่น บาทเกิดจากการที่ว่า เส้นทางในตัวเองของแม่อายเนี่ยนะครับเกิดจากการที่ว่าเธอเนี่ยลาออกจากงานกระทันหันเพราะว่ามีลูกแล้วก็อยากจะให้สี่ปีแรกครับที่ลูกเกิดมาเนี่ยมีชีวิตที่ดีได้รับความอบอุ่นจากพ่อแม่อย่างเต็มที่พอลูกคลอดมาเนี่ยนะครับก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นคือมีลูกคนที่สองทำให้แม่อายเนี่ยนะครับจะต้องเป็นแม่บ้านต่อไปควบตำแหน่งนะครับแปดปีเลยด้วยความที่ว่าเวลาว่างมันมีเยอะและแม่อายก็เกิดความรู้สึกเบื่อนะครับแม่อายเนี่ยก็เลยตัดสินใจนะครับที่จะสร้างเส้นทางในตัวเองด้วยการขายเสื้อผ้าเด็กแล้วปรากฏว่าเสื้อผ้าเด็กเนี่ยขายไม่ดีเท่าไหร่ครับ เดือนหนึ่งได้ สองพัน สามพัน มันเป็นรายได้ก็จริงอยู่แต่แม่อายรู้สึกว่าแม้เราเป็นคนที่เก่งแล้วก็มีความสามารถนะครับทำไมเราไม่สามารถที่จะหารายได้ให้ได้มากกว่านี้ล่ะเธอก็เลยตัดสินใจทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่คาดฝันก็คือการเป็นนายตัวเองสายยูทูบเบอร์ถ้าคุณคุ้นๆนะครับกับกระทู้ในพันทิปที่ว่าให้ลูกสาวเนี่ยหาเงินใช้เดือนละ ห้าหมื่น คนนี้แหละครับคือผู้เขียนกระทู้ในบทสัมภาษณ์ของแม่อายเนี่ยนะครับแม่อายก็เล่าให้ฟังหมดเลยว่าถ้าคุณอยากจะมีรายได้จาก YouTube แบบที่ว่า เลี้ยงตัวเองได้เป็นกอบเป็นกำคุณจะต้องทำอะไรบ้างคุณจะต้องรู้อะไรบ้างคุณจะต้องทุ่มเทอะไรบ้างเพื่อที่จะให้ได้ความฝันนั้นมาครอบครอง เห็นไหมครับว่าวิธีการเป็นนายตัวเองหลายวิธีเนี่ยนะครับมันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เงินลงทุนแต่จะต้องใช้ความใจกล้าความหน้าด้านและก็ความมุ่งมั่นนะครับในการเดินไปตามหาความฝันของคุณเอง Startyourway นะครับขอเป็นกำลังใจนะครับให้นายตัวเองทุกคนนะครับหรือว่าว่าที่นายตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จในการไล่ล่าความฝันของตัวเองจำไว้เลยนะครับชีวิตของคนเราเนี่ยนะครับเงินเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาชีวิตหรอกแต่ถ้าเกิดสมมติคุณมีน้อยไปเนี่ยมันจะเป็นปัญหาแน่นอน เริ่มต้นจากการเป็นนายตัวเองทำอย่างไรครับสร้างฝายชะลอเงินขึ้นมา แล้วเก็บเงิน เมื่อคุณมีเงินเก็บประมาณหนึ่งคุณจะเกิดความมั่นใจ และความมั่นใจนั้นจะส่งผลให้จิตใต้สำนึกของคุณนะครับกลายเป็นนายตัวเองโดยสัญชาตญาณเลย คุณจะมีความสามารถในการมองหาโอกาสมากยิ่งขึ้น คุณจะมีความสามารถในการลงมือทำตามความฝัน แล้วก็สร้างรายได้ให้ตัวเองมากยิ่งขึ้น นี่คืออภินิหารของเงินออม และคือผลลัพธ์ของการสร้างฝายชะลอเงินนะครับ ดังนั้นขอเป็นกำลังใจให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในการสร้างฝายชะลอเงินของตัวเอง การบ้านสำหรับคนที่ฟังคลิปนี้นะครับคุณจะต้องมีฝายชะลอเงินที่เก็บเงินให้คุณและสามารถใช้ชีวิตรอดได้หากไม่มีรายได้เลยเนี่ยหกเดือนให้ได้ หก เดือนหมายความว่าถ้าวันนี้คุณมีรายจ่ายนะครับเดือนละ สองหมื่น บาท คุณจะต้องมีเงินเก็บเนี่ยนะครับอย่างน้อยๆ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท แล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่คุณมีเงินเก็บเนี่ยเพียงพอเท่ากับเงินเดือนที่คุณจะสามารถขออภัยครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่คุณมีเงินเก็บเพียงพอที่จะใช้ชีวิตนะครับรอดได้โดยที่แบบไม่มีรายได้เลยเนี่ยก็อยู่ได้หกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเนี่ย คุณจะมีสัญชาตญาณของนายตัวเองขึ้นมาอัตโนมัติ และสมองของคุณนะครับมันจะสั่งการให้คุณนะมองหาวิธีการทำเงินต่อไป เชื่อผมครับ แต่ถ้าไม่เชื่อก็ up to you เรื่องของคุณแล้วกันครับ